เน้นออมสั้นใช้ลดหย่อนภาษีได้มีเงินจ่ายคืนระหว่างปี และมีโอกาสรับเงินปันผล ไปดูตัวนี้ค่ะ ชื่อแบบประกันว่า Global Index 16/6 ค่ะชำระเบี้ยประกันหรือว่าออมสั้นๆเพียงแค่ 6 ปีเท่านั้นค่ะ ครบสัญญาปีที่ 16 รับเงินคืน และในระหว่างสัญญาได้รับเป็นเงินจ่ายคืนระหว่างปีด้วยนะคะจ่ายเงินคืนทุก 2 ปีค่ะ ปีที่ 2 ปีที่ 4 รับคืนปีละ 2% ปีที่ 6 8 10 12 14 รับคืนไปปีละ 6%ค่ะ ปีที่ 16 ครบสัญญารับเงินก้อนคืน และมีโอกาสรับเงินปันผลโดยอ้างอิงจากดัชนีของ Citi Grandmaster RC5 Index นั่นเองค่ะ ได้ทั้งสร้างวินัยในการออม ได้ใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี และยังมีโอกาสได้รับเงินปันผลเมื่อครบสัญญาค่ะ เริ่มต้นการเก็บออมเพียงปีละ 20,000 บาท ใครที่มีโรคประจำตัวก็สามารถสมัครทำประกันตัวนี้ได้นะคะ ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ ประกันเงินออมตัวนี้มีความน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ต้องการอยากเริ่มต้นในการออมจำนวนเท่าไหร่ สามารถทักเข้ามาพูดคุยกับจ๋าได้นะคะ